สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เรื่องของซอน เฮือง-มินได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะในการเอาชนะมาเซ่ของท็อตแนม ท็อตแนมได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสในคืนแชมเปี้ยนลีก ในขณะที่ ซน เฮือง-มินถูกบังคับให้ออกจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ สเปอร์ต้องต่อสู้กลับจากประตูที่อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดยมีเป้าหมายจากลองเล็ตและปิแอร์ ในที่สุดก็ได้รับชัยชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบในฐานะผู้ชนะในกลุ่มนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันไม่ใช่ข่าวดีทั้งหมด เนื่องจากลูกชายดาราชาวเกาหลีใต้ผู้มีอิทธิพลได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักที่ศีรษะในครั้งแรก ลูกชายถูกท้าให้โหม่ง อดีตกองหลังนิวคาสเซิลซึ่งดูเหมือนจับไหล่เขาไว้ได้ หลังจากการหยุดการแข่งขันที่ยาวนาน ลูกชายที่มึนงงและสั่นคลอนอย่างชัดเจน ได้รับความช่วยเหลือจากสนาม ทำให้สเปอร์ต้องกังวลว่าจะขาดงานไปอีกยาวนานแค่ไหน คริสเตียนผู้ช่วยของท็อตแนมฮ็อตสเปอร์กล่าวขณะยืนแทนคอนเต้เพื่อทำหน้าที่สื่อหลังเกม คอนเต้เองก็โดนแบนหลังเกมโต้เถียงกับริปปอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และสเตียนลินีบอกว่านั่นทำให้ชาวอิตาลีต้องเสียประตู ผมคุยกับอันโตนิโอ เขากล่าวว่าเขาเหนื่อยเพราะการดูจากฝูงชนไม่ปกติ เขาเสียพลังงานไปมาก ดีกว่าที่จะอยู่บนทัชไลน์ เพราะคุณใช้ชีวิตในเกมอย่างที่ผู้คนกำลังทำอยู่นะคะสำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของ เจ เอ Care ด้วยนะคะ เจ เอ Care ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ เจ เอ Care ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ